อารมณ์เว้งมิงลาบาทีนี้ชั้นแรกมาอเมริกาตําพยาตีปี้เลโก้หลอกจ้วยมาဖြစ်ပါတယ်บလူမျိုးหลอกตัวแล้วสราร์เลโก้จี้อยากเนาะฮัลโหลอารมณ์เว้งมิงลาบามงีสมฮอเคขอขอบคุณเอาก็ตีทีนี้อ่ะรอสันตุก็เอ่อชั้นแรกมาสร้อทมินทมินซ้าบ่แต่ไบค์สารีบ่เนาะไบค์สารีฟรีสร้ออมีเยอ่า ตำอมียันไรยาลีบ่เน,นาะซ้าบมาบเนาะทีนี้เราอมียันไรยาลีบาเล็กมาเลสุด่าะครักมัน,นาวเอ่เพราว่าพ่อตัมเอ่อต,ตงงั้ตายางเงพี ตามปัางับปิ่งเล่นีีบ่เนาะตามงับิ๊ตามปยาลีบ่งับปิ๊ํตามแยาตามปยางับปิ๊ตุ่นบ่เนาะอ้าลีกูเอมีอะไเล่าช่วยมาเี่ป่าดิทมินในซาเรามาบ่เนาะอ้าลีกูเตะเรือกูลีในบ่เนาะดาเราตามปยาตีเราตีอันล่างขอปใบชินแล้วโซลัสสงคุ่เาบ่เนาะอ้าลีกูเล่าของเราดีอ้าโซลเล่าต่มบ่เนาะซาเราไหมโอเคหลอดลนก็เป็นปาเหมองฟางกันเลยไงยาวตีปรอยอ่าไงยาวตีเร็วยันเทป่ามหม้อยาตี

น่อนื yeah. okay. yeah. yeah. mm ้อเนื้อเออยตะปาวาเลยาจิกจิ๊ไกที่แบบอืมอืมเฮียตีงอโปแทบียังไม่แทบไมเอ๊ะก็มวยจะข้อมตัวนี้เชี่ย้อให้กลงเชี่ยอมวยกลวจริงยมอยย่าจะเชี่ยอาปาบลาอยตาปลาโลเลยมวย มนดยก้าเ๋อดยกับิ้ายันสสดสเลยปอนนาะมงลุนดยกั้าเอออามอ่อปลุกยเามอเลย่ะอเมรู้เลยเลยยาปนเนาะจีเรียเลยยาปอนล้วทิก้าเลยสวอนาหมอโอเคมองปุยอ๋เงปุยก็เอามาเนี่ยก้อนสอนมาปุไปมาเอาปตีน่หมอเฮ้เล้เเล่นสสเลย nha lịch trình này. tao tí. cái đòn này. cái tiểu máu máu tí pin ở bà này. tao tí pin đó. ra. vậy nó? ta ta đi chơi ở đây. ế, lấy bạc. à, ngáp đi à nó? bây giờ hồ ra chạy ông đó, hồ ra em bảo chạy ông đó. chủ nhà à? bảo chạy โอยอุ้ยนี่อย่าโอเคอะคูวีดีโอจี้ได้ดูได้อกลงเนาะยกคล้าได้ดูตลอดเมียๆกะกะปิใต้ๆฮะนี่ดูอะคล้าได้ป่ะอ่ะสุดากะปิใต้ๆดูเมียๆกะอกลงยกคล้าได้ดูยกช่อได้ดูมากะปิใต้ๆโอเคมั้ยชอบครับจีบแล้ววีโอกะปิเจ๋ออ่ะเหมือนกันเจอฮอตอกลงแท้เลยจ้ะ เฮ้ยไอ้เนี oh. ่ยอยู่แล้วก็ป oh. ิเลยปแกแล้วป่อยมงไเฮ้ยจ้าจ้เ hey ้าอเออเจ้าจ้าเจ้าปิเนาะเออเจ้าเจ้าตัวนิ้วเจ้ตวนิ้วเทมมาที่าเลาเจ้า้ีแทมไหม่าสวยเนาะใส่ผู้ชาเลยแบบนีเ้เจ้าตัวนิ้วซีแทมไหม

หนาวเสียงบบอ,อกมพังมพัมพักเลยชมพัายาหรืยยหนูเนเนเนแท้เอโทรกักติต่อเลมพัแบบนี้มพัแทบไม่ไหเนาะ่พี่เนาะซาซาเนเน

ตามปยาตีบ้านหนัมันจะติตามต่อติาล้นไหน้่ายันชมันชิบม่ได้คองตามปยาตีเราอายเชีกามันละิบเลยโอ้ตามปยาตีง็ปี้กบตามปยาตีเนี่ยเราถาบอลเนาะตามปยาตีง็ปี้กบตามปยางปี้ก เออโหอา่ิมีวาไขอไล่เดี๋วอเนาะพี่สร็ตัมยังกับพี่ไปขอมาปโอเคชิที่สั้นเลยชินิ่สั้นๆเสรู้ดัจใจเด้อซาไลแบบเนี้อลงวะเ้ลงเราปุ๋ยต่อมเยึมอไรตอรโอ้ตัมยาตีิบหนักหลังตั นันมงานกันนะวอดทำงานกันหมดเลยงานฝาเออตีเทมวอดเทมะตีเทมอ้ากินอะอ๋ออาซบอาซิบอาบเปล่ามาเจ้าเลยโหเทมมาตีมาเรเยี่ยมพี่เาเยี่ยี่มาตูนเยี่ยมี่มาเทมมาล้างเทมตรงเท่มาโหล้างเทมอะตเยสราพซีดกเ้าับพี่ไมาพี่ไรมาตูนนะพ่อเสียงนี้ปักได้ิดตว ยีตงยีหลาวยีหลาวเนี่ยဆိုတာအပင်ကိုယီလောင်းတာကိုကအပင်ယီလောင်းတယ်လောင်းတာပြစ်လိုက်တာဆိုရင်တော့ตွန်လိုက်တာတော့ပဲဟိုရှောက်ရှက်ခက်နာပဲကြောင်းပြန်ဖြစ်ကုန်ဟိုဝဲစီမတံမြားကြီးอืมဒါအရတံမြားအยีเนาะတံမြားအยีเนาะအဲ့ဒါကြောက်မိုင်းပြပါဘူးမိုင်းလပ်ပါမိုင်းကထောင်းတော့တံမြားကြီးကိုညှစ်လို့ပြွားပြဆိုရင်တော့အแท้မှာလောင်းချတော့မှာเนาะခုနကတော့ထောင်းတာနဲ့ပြစ်ထဲမှာလောင်းချတော့မယ်အလေကိုဒီမှာလတ်သက်နေ เอาเสื้อเอาถอดไหล่เนาะโอเคเอาไม่เย็ดเล็กหยาสุดาบ้านแม่บ่แมเล่นะครับผมมีเล็กหยาอบิเล็กหยาก็ตินแรกแท้มาอย่าตาได้แท้ล่ะบ่ติดซาชมอกแท้ล่ะ

เลข8เอ๊โอ้โหโหโอ้เลวเล่เลตามไปยางกับ okay. ป oh ีเลยตามยางกัปีเรวปีตัวบาปีต่อไอ้ไวอย่ง hmm ต่อในกัน mm ซ่น hmm. hmm. uh, ี่ครับเอ้ยเนโป้หนเด็ ไอ้สุรเกลองตะลองเทล้องอ๋อเป่าซาเนเทอไมซาเน่แท้เั้ยบ่เนาะเนเน่ป่อเม่ความากูเลิกวชิดอที่อะโรามีจีไรนนเน่ปอช่วยปอใจเดีหลยงวนะต่อลิกบไปเนาะกูกูซาิตลกวเกลอกูว่าเรปอปม่้ลิลซาชฉินสวยนะซาแท้โอ้ยดูสิครันั่นเลยอะโคแทนที่โหราด Ai mồi hơi đây. Nhanh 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 cái nhanh kia nắm nhanh bên nhanh nhanh chứ nhanh nhanh nè nhanh ที่มาส่สไปตาตะควาที่เอ่อนาวต่กตายมยมทีนาวกระสงย้วยตาดเงี้ยตาดปยตทหุยขยันตีที่พี่กระปเลยเนี่ยทั้มทเมทเมีทปีาน่ยสาจีเหเราอไเลยอยากลยสายจีหูจอตาเบบสายจีไลแบบมีจีไลไมฮ้ฮ่า้

เพื่อโฮกางมาเลจ้าเราคู่ที่ป้ามาล่แต่ตื่นแล้วโดนเล้ยจ้าายาลยานเออยย้าจ้าายาลยาเป็นปามาลแต่นจี้จี้จาจะมาอะย่าแต่มาตอแ่้ยกมฮจี้บจมาเออหัวพีบอว่าาาองลงเลซาแต่กองมีอืมมีรู้ตีนตีนดอกโอยมน่น

ตําบะอย่างอบิเลยหลุบปลุบวะไปเนาะหลีเว้ยเนาะตําบะที่ย่าเนี่ยหลุบซะแล้วย่าพี่ไอ้มาโอเครอวิ่งสัสๆจิ๊บๆสัสเดี๋ยวนี้ใหญ่ป่านะเออเราอเมรได้หลุบปลุบอ๊าไปป่าวเนาะใจ้ล่ะตาเลโอป่าวเนาะคอมเมนต์เข้ามาทุกคุก็ปล่อยป่าวเนาะนอกแท้นอกแท้ป่าหลุบซ้าป่าวมะเล่ส่วนเนาะคอมเมนต์เข้ามาเยอะแท้ไปอ๋อโอเคโอเคตาเลโอ้ยอื้อ nha cho mà tỉnh, Đó anh sướng không? Chế súp nhai chim bà đấy. Hôm nay tao xe đẹp đi nó chế súp nhai chim bà đấy. bà Bye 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 bye. à? à? Mày đi nè. ក okay. ៏កាមលខាកូនអូខេទីនេះបានលောက်មែនទីមកបើអីនេះล่ะដល់បើអីនេះសារពីវ៉ាពីអមីលောက်ជឿទេហ៎តាំបាតាំបាទីកុបិលសារពីវ៉ាពីអញ្ញ៉សិតតាវិញកောင်းឡើងកាពីញាគូមកយាតគូនអត់អែននេះចាឡា Ginoong contestant eh. Uy, ay la.